ไม่มีความสุขในชีวิตแก้แบบนี้ สาเหตุที่เราไม่มีความสุขในชีวิต สาเหตุที่หนึ่งนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะมีเรื่องกลุ้มใจที่อยู่ในหัว อาจจะเป็นหนึ่งเรื่องหรือหลายๆเรื่องที่คุณยังไม่แก้ไข หรือคุณยังปล่อยวางไม่ได้ หรือคุณยังไม่ได้ปลดล็อกเขา มันก็เลยทำให้ความทุกข์เหล่านั้นมันติดหัวคุณอยู่ มันเลยทำให้คุณไม่มีความสุข ข้อที่สองเราไม่ได้สนใจกับปัจจุบันตอนนี้ เรามัวไปสนใจหรือเรามัวไปโฟกัสสิ่งที่อยู่ในหัว แล้วก็คิดวนซ้ำวนซ้ำวนซ้ำ มันเลยทำให้เราไม่ได้เอาสมาธิ เราไม่ได้เอาตา ไม่ได้เอาความรู้สึกของเรามาอยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าการที่เราอยู่กับปัจจุบันเนี่ย แล้วมีความสุขชื่นชมยินดีกับปัจจุบันเนี่ย มันเป็นต้นเหตุแห่งความสุขนะคะ ข้อที่สามเรากำลังมองโลกในแง่ร้าย เรากำลังคิดลบให้ชีวิตเราอยู่หรือเปล่า อะไรมันก็ไม่ดี อะไรมันก็ไม่สวย ไม่งามไปหมด คือเรามองทุกอย่างในแง่ร้ายไปหมด คนนั้นไม่ชอบเรา คนนี้เกลียดเรา เราน้อยใจในโชคชะตา เราคิดลบ ทีนี้พอเรามองโลกแบบนั้นน่ะ เรามองโลกในแง่ลบ เราก็จะเห็นด้านลบๆ เรามองโลกในแง่ร้าย เราก็จะเห็นในแต่ด้านร้ายๆ มันเลยเป็นต้นเหตุทำให้เราไม่มีความสุข ทำยังไงเราถึงจะมีความสุข เราก็ต้องกลับกันนะคะ ก็คือหัดมองโลกในแง่ดี หัดชื่นชมยินดีกับคนอื่น แล้วก็ฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบัน ฝึกที่จะโฟกัสกับปัจจุบันมากกว่าที่จะไปโฟกัสกับเรื่องที่อยู่ในหัว แล้วก็อะไรที่อะไรที่มันเป็นปัญหาชีวิต แก้ไขมัน ปลดล็อกมัน ถ้าเกิดว่ามันแก้ไขไม่ได้ เราก็ปล่อยวางมัน มันจะได้ไม่เป็นเสี้ยนตำใจเราอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเสี้ยนตำใจเรามากมากอันแค่ไหนมันยิ่งปวด เราก็ปล่อยวาง ปลดปล่อยแก้ไข ให้มันออกไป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 นะคะ แล้วชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้น เป็นกำลังใจให้นะ